ไม้เรียวเนี่ยสร้างคนจริงหรือ
คุณมองว่าครูบางท่านอาจจะเลยเถิดเกินไป
ครับ ใช่ฮะ
พี่ว่าเรื่องนี้มันต้องดูเจตนา เวลาที่จะลงโทษใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องมีเหตุ
อ่ะอย่างที่ผมเคยเจอมาช่วงประมาณแบบมัธยมต้น
อ่า
ไม้เรียวมาอย่างเงี้ยป้าบเปลี่ยนจากแบบว่าตีเป็นแบบวิ่งรอบสนามไหมอย่างเงี้ยเราจะเหนื่อย
เหนื่อยมันเหนื่อยวิ่งรอบสนามเหนื่อย มาไอ้นี่มานี่ไอ้หล่อมึงอะ
เออเรียกไอ้หล่อด้วยถ้าสมมุติว่าเขาโดนตีในหลายๆครั้งจนเขาเลยคำว่าอายไปแล้ว
อืม
ไม่เรียวจะใช้ผลอะไรไม่ได้กับเขาอีกแล้ว
ประจันหน้ากันอีกหนึ่งคลิป
ครับผม
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันฮะ
คือ topic เนี่ยเกิดขึ้นมาจากไลฟ์ของรายการฝั่งเรารายการเพลินพอดี
ครับ
ซึ่งวันนั้นจริงๆผมยอมสารภาพว่าผมไม่ได้อยู่ในรายการด้วยแต่ว่ามาเห็น topic ที่เราแบบว่าสต็อกกันไว้คุยกันไว้ว่าน่าจะเอามาทำ
อืม
คือผมเห็นบนบอร์ดเขียนว่าแบบครูตีดีไหม
อ่า โอเค
อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับในช่วงวัยเด็กนั่นแหละฮะเรื่องแบบว่าเวลาอยู่ในชีวิตวัยเรียนแต่ว่าเรามีการมาปรับนิดนึงเราไม่ได้ไปเจาะจงเรื่องที่แบบโรงเรียนหรือครูแล้ววันนี้มีแบบ
ครับ อืม
topic มาคุยกันว่าไม้เรียวเนี่ยสร้างคนจริงหรือ
อ่า โอเค จริงๆมันคือเรื่องคุณครูตีนี่แหละแต่ว่าเราก็จะโฟกัสไปที่อ่ะตัวไม้เรียวจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่แค่คุณครูอย่างเดียวเนาะ
เออ ครับ เออใช่
รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่อาจจะตีเรา
ครับ อืม
สั่งสอนเรา
ครับผมอบรมสั่งสอน
ด้วยไม้เรียว <laughs> มาตั้งแต่เด็กๆเลย
<laughs> ใช่
คือปัจจุบันนี้อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าน้องๆในยุคนี้เนี่ยฮะเขาก็มีเหตุมีผลมากขึ้นเนาะ
ครับผม
นะครับ ทีนี้เนี่ยในบางครั้งบางทีเนี่ยการที่เราได้เห็นภาพที่คุณครู
ครับ
บางท่านนะ
อืม
ท่านก็อาจจะมีตีบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เออ
ด้วยความที่ก่อนหน้านี้
อืม
จากรุ่นพี่ๆเนี่ยเขาเคยตีมานะฮะ
ครับผม เออ
ปัจจุบันนี้บางท่านก็ยังตีอยู่ แต่ว่าพอภาพมันออกไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น มีคนไปแชร์คลิป
ครับ
แล้วมันก็ทำให้คุณครูเนี่ย
อืม
นะฮะโดนโอ้โหเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในส่วนของสังคมออนไลน์เนี่ย
มี ครับผม
หนักหน่วงมาก
ใช่ใช่
ซึ่งวันนี้ก็เลยมานั่งคุยกัน
ครับ
นะครับว่าการที่จะใช้ไม้เรียวนะฮะมันสามารถสร้างคนได้จริงหรือเปล่าคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับตาม
อืม ครับ
gen เนี่ยคือพี่ GenY
ครับ
พี่ GenY เนี่ยพี่จะเข้าใจคุณครูที่เขาใช้ไม้เรียวกับเรา
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ใช้ไม้เรียวกับเราอันนี้เข้าใจ
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าของฟิลเนี่ยก็คือมาในนามของตัวแทน GenZ
GenZ แต่
หรือ GenZ
ด้วยความที่ generation นี้มันค่อนข้างจะกว้างมากๆเหมือนกันผมก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยตัวผมเองเป็นคนแบบต้น
ครับ
Gen Z มันก็จะมีความคิดที่กึ่งๆผสมกับ
อืม
Y เหมือนกันแหละแต่ว่าน้องๆที่เขาเป็น
อ่า
Gen Z เหมือนกับผมเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะแตกต่างประมาณนึงเหมือนกันนะผมก็พูดในมุมมองที่น้องๆที่อยู่ใน
อืม
Gen เดียวกันพวกปลายๆ Gen Z เขาอาจจะเจอประมาณนั้น
โอเคอันนี้เราตั้งหลักอย่างนี้ก่อนนะ
ครับ
ถ้าคุณครูจะตีเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นความผิดฐานที่มันเราผิดจริงๆเนี่ย
ครับ
สำหรับพี่นะ สมควรโดนอ่ะ
เออ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยนะพี่เคยโดนครูใช้ไม้เรียวเนี่ยก็คือไม่ทำเวร ตอนเด็กนะ
อ่า ครับผม
ไม่ทำเวร ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอะทำเว้ยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่สะอาดพอที่คุณครูเนี่ยเขาประเมินเขาประเมินด้วยสายตานะ
อืม เออ
พอใจหรือไม่พอใจแค่นั้นอ่ะ
เออ ครับ
มันไม่ได้มีไม้บรรทัดหรือบรรทัดฐานวัดว่า
อืม
ทำหรือไม่ทำเขาเขาจะแค่แบบทำดีหรือไม่ดี
ครับ อ๋อ
ซึ่งดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่บรรทัดฐานของครู
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตูพี่ก็เข้าใจนะคือดีของเรากับดีของครูเนี่ยมันต่างกันก็จริงแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคือมันก็โกรธครูแหละแต่ว่าพอผ่านมามันมันก็เข้าใจได้นะว่าเออว่ะจริงๆแล้วเนี่ยครูเขาฝึกเราให้เข้าใจบริบทนะฮะของการที่เราเป็นอยู่
ครับ ครับ
แล้วเราต้องอดทน
อืม
แล้วก็คือในส่วนของการทำเวรเนี่ยมันทำงานกันเป็นทีมอะนะฮะแล้วครูเนี่ยคือที่เขาไปจี้เนี่ยเขาไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลมามาเลยนะ
เออ ครับ
เขามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะแบบอ่ะตรงเนี้ยเอาทำไมตรงนี้ยังมีเศษผงอยู่
อืม
ซึ่งมันก็มีจริงๆเลยโดนตี
ครับอ๋อ อ๋อ
แบบนั้น
ครับผมคราวนี้คือเดี๋ยวผมไปทำข้อมูลมาประมาณนึงเหมือนกันว่าเออจะ defense ในหัวข้อประมาณนี้ยังไง
ครับ
คือมีบทความที่เขียนเกี่ยวกับเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นไบเบิลสำหรับคนที่จะเป็นครูว่าแบบว่าในยุคสมัยนี้ครูเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรแล้วเขามี
อืม
topic ประมาณนี้เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนที่เรากำลังคุยกันเลยว่าไม้เรียวมาสร้างคนจริงหรือถ้ายอมรับว่าในสมัยโบราณกาลเลยอ่ะมันมันมีประโยชน์จริงเพราะว่ามันถูกใช้ครั้งแรกตั้งแต่ช่วงแบบศาสนาโรงเรียนศาสนาเป็นร้อยร้อยปีมาก่อนหน้านี้แต่ว่าหลักการมันเหมือนเดิมมาตลอดไม่ว่าจะผ่านมากี่ร้อยปีคือว่ามันเป็นการบอกว่าสิ่งนี้เด็กควรจะทำหรือไม่ทำ
อ่า อืม อืม
คราวนี้ต้องยอมรับในบางส่วนว่ามีคุณครูบางท่านที่แบบว่าเขามีบรรทัดฐานที่ค่อนข้างจะสุดโต่งด้วย
อืมอืม
อ่ะแล้วคราวนี้ก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบได้เพราะคุณครูแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันแล้วมีท่านที่ไม่ใช้ท่านที่ใช้เหมือนกันซึ่งหลายๆท่านที่ใช้มักจะมี character ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
อย่างที่ผมเคยเจอมาช่วงประมาณแบบมัธยมต้นเขาจะเป็นครูที่ค่อนข้างห่ามๆมีภาพที่ผมจำติดตาเลยคือตอนนั้นเนี่ยเพิ่งออกจากคาบเรียนมาแล้วก็ต้องไปเข้าลูกเสือต่อแต่ว่าเข้าลูกเสือมันตอนนั้นเขาจะแยกกันเป็นระดับชั้นไปว่าแบบว่าหนึ่ง
อืม ครับ
สอง สามอย่างเงี้ยมหนึ่งมสองมสามแยกกันเข้า
อืม
คือผมเห็นน้องกำลังจะเดินไปเขาก็เดินปกติช้าๆไปไม่ได้เร่งเพราะว่าเขาไม่ได้มีสัญญาณมาเรียกว่าแบบว่าเอ้ยต้องรีบไปรวมกองนะแต่ครูคนนั้นเขาจะมีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวเขาเป็นเหมือนฝ่ายอาคารสถานที่เขาขี่มาป๊าบนึกถึงอาศวินพี่
อืม ครับ อ่า อ่า
ไม้เรียวมาอย่างเงี้ยป๊าบ แล้วก็มองว่าเอ้ยมันใช้งานอย่างนี้ได้ด้วยเหรอมันมันอยู่ในขอบเขตตรงนี้ไหมอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีบางส่วนเหมือนกันอาจารย์บางท่านที่แบบว่าอาจจะใช้เกินขอบเขตไป
โอเค อืม
แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของไม้เรียวที่มันควรจะมีไว้เพื่ออบรมสั่งสอนเด็กเนี่ย
อืม
มันออกไปทางลบเยอะมากๆเหมือนกัน
อ่าคุณมองว่าครูบางท่านอาจจะเลยเถิดเกินไป
ครับ ใช่ฮะ
ประมาณนั้น
เพราะว่ามันมีผลมาจากเรื่องของไอ้นี่ด้วยฮะเขาเรียกว่าประเพณีเพราะว่าอย่างเช่นวันไหว้ครูเนาะที่ปกติจะอยู่ช่วงต้นต้นสัปดาห์หลังจากเปิดเทอมมาคือพิธีมันถูกผูกกับความศักดิ์สิทธิ์มากๆ
อืม โอเค
เพราะว่าเราต้องไปไหว้ครูซึ่งแน่นอนเราถ้าตัดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ออกเราถือว่าเราเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่เราไหว้ขอบคุณพระคุณครูแต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ของพิธีที่มันเกิดขึ้นมีพานมีนู่นมีนี่ผมว่าพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างจะไปเสริมเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกผูกอยู่กับอำนาจของคุณครู
ครับ อืม อืม ครับ
อ่ะแล้วคราวนี้อำนาจอยู่กับเขาโดยชอบธรรมนี่
อ่า
และไม้เรียวก็คือหนึ่งในอาวุธนั้นที่ชอบทำในส่วนนี้
อ่า
เวลาเขาใช้ถ้าสมมุติว่ามองในมุมมองครูด้วยกันก็เอ้าก็นี่ไงเขาก็แบบว่าเนี่ยรีบเร่งให้เด็กอะอย่างถ้าเคสที่ผมเล่าเมื่อกี้เร่งให้น้องๆรีบไปเข้าแถวลูกเสือสิอย่างนี้
อืม
<laughs> ก็เกิดความแบบเรื่องการใช้อำนาจเลยเถิดประมาณนึง
คือคือคุณกำลังอ้างว่าคือโอเคทำพิธีไหว้ครูแล้วแล้วก็คือโอเคเหมือนมอบอำนาจให้กับคุณครูนั่นแหละ
ครับ อืม
ในการอบรมสั่งสอนเราแต่ในบางทีคุณครูทำไมมาใช้อำนาจเนี้ย
ครับผม อ่ะ
มาใส่เราแบบนี้
ครับผม
พี่ถามแทนครูได้ไหม
อืม
พี่ถามแทนครูนะ
ครับผม
อ้าวแล้วทำไมพวกเองไม่รีบเดินอ่ะทำไมพวกเองไม่รีบไปอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
มัวนวยหน้าอยู่อ่ะ
มันเป็นแกลบพี่มันมีออดโรงเรียนแล้วมันก็จะมีแกลบเพราะว่าคือหลักสำคัญเวลาเป็นเข้าคาบลูกเสือเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับนกหวีดของผู้กำกับแล้วตอนนั้นมันเพิ่งเลิกจากจุดจุดหนึ่ง
เออครับ อืม
แล้วด้วยความที่ระบบตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนผมก็จะสลับไปเรื่อยบางทีเป็นห้องประจำบ้างบางทีก็เป็นแบบว่าต้องเดินเรียนบ้างปีนั้นได้ไปปีที่เดินเรียนนะก็เลยเนี่ยภาพเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดว่าแต่ละคนมาจากคนละมุมของตึกแล้วต้องไปรวมกันที่สนามคนละที่มันก็จะมีเรื่องระยะทางในโรงเรียนเหมือนกันโดยที่มันไม่ได้มีการนัดมาก่อนด้วยมันคือการเข้าไปเพื่อไปรออยู่ดีด้วย
อืม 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 ครับ
ในในเคสที่ของผมที่ผมไปเจอมา
อ่าโอเคคุณมองว่ามันมีแกลบอยู่
ครับ
หลังจากที่คุณโดนครั้งนั้นไปอ่ะถามว่าคุณระวังมากขึ้นไหม
ครับ อ่ะอันนี้ไอ้เคสที่ผมเล่ามาผมไม่ได้โดนเองนะแต่ว่าคือผมก็ไปตามในแบบที่เขานัดแต่ละที่ผมไม่รู้ว่าครูในแต่ละระดับชั้นเขานัดน้องๆยังไงบ้างของผมก็จะมีบอกว่าให้ไปจุดนี้ภายในเวลานี้ผมก็ทำเวลาเท่าที่ผมทำได้
อ่า อืม โอเค
แล้วก็คงหวังว่าเออน้องๆเขาก็คงไอ้นี่แหละมั้งเพราะว่าในเมื่อโดนไปแล้วนี่เออถ้าไม่อยากเจ็บอีก
อืม อ่า
ก็ไปให้เร็วหน่อยอันนั้นก็เป็น
โอเค
part ของน้องเขา
อืม
แต่แค่ว่าในลักษณะในเหตุการณ์นะวันนั้นน่ะมันดูแบบเหมือนหนังสงครามมากๆอะพี่ <laughs> แบบเด็กเขาบิดมาเงี้ยมือขวาบิดแล้วป๊าบไปอะ
อ่าอ่า
มันค่อนข้างจะรุนแรงไปนิดนึงใช่ภาพที่มันมันมันอยู่ฝังอยู่ในแบบความทรงจำผมรุนแรงไปหน่อย
อ๋อ โอเค พี่ว่าคุณครูอ่ะเขาน่าจะอยากจะทำให้จำแหละว่าต่อไปอ่ะถ้ามีสัญญาแล้ว
อ่ะ ครับ
คือออดมันคือสัญญาแหละมันมีแก็บแล้วเข้าใจ
อืม ครับ
แต่ว่ามันต้องรีบกว่านี้
อืม
ไม่ใช่แบบชิลเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยพี่ว่าหลังจากนั้นนะไอคนที่โดนเนี่ย
ครับผม อ่ะ
มันก็จะเร่งขึ้น
ผมว่า
มันก็จะระวังหลังมากขึ้นนะ
เออ
ประมาณนั้นอย่างเหมือนพี่นะพี่ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เคยตอนพี่ขึ้นม
ครับผม อืม
สี่ อ่ามต้นเนี่ยเขาให้ไว้ผมแบบว่าผมกินเกรียนหน่อย
ครับผม
แต่พอมปลายเนี่ยเขาให้เริ่มไว้ยาวได้หน่อยนึง
อ๋อ
นะเริ่มมีรองทรงได้แล้วแต่ทีนี้ณมปลายอ่ะยุคพี่นะ
ครับ
อาร์ เอส กำลังมา
อ่ะ
พี่เต๋ากำลังเท่เลย
<laughs> แฟชั่นเลย
พี่ออยเจมอะไรเงี้ยกำลังเท่เลยแล้วก็แสกกลางกันทั้งนั้น
ครับ อ๋อต้องแสกด้วย
เนี่ยผมเนี่ยแสกกลางนะ กูก็เอาเลย <laughs> กูแสกกลางเลยพอแสกกลางเสร็จปุ๊บ
ครับ
กำลังจะเดินไปเข้าแถวคล้ายๆนี่แหละนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็ขับรถมานะสวนพี่
ครับ อืม
ขับสวนพี่ปุ๊บพอเห็นหน้าหางไตเห็นปุ๊บมาไอ้นี่มานี่ไอ้หล่อมึงอะ
โอ้ เรียกไอ้หล่อด้วย
เรียกไอ้หล่อเลยเออมานี่ไอ้หล่อมึงอะยืนแสกกลางมานี่มึงอะเพี้ยเข้าไป
ครับ อ๋อ
เออแล้วเด็กๆเราอะเราก็อืมครูนะตอนตีนะ
ครับ เออ
ครูเขารู้
ครับผม
ถ้าแบบว่าเราใส่กางเกงโค้งๆหน่อยเนี่ยเขาจะให้เราอะรวบกางเกงอะให้มันตึง
อืม อืม มันจะได้แบบโดนพอดีถ้าตึงปุ๊บแบบเบาะเลย
เนื้อเนื้อ
ครับผม
<laughs> แต่หลังจากนั้นอะจำว่ะพี่อะจำแล้วพี่ก็ของพี่มีสองแบบนะบางช่วงถ้าแบบอยากจะแสกกลางก็แสกแต่ระวังครูมากขึ้น
อ๋อ
คือหมายถึงว่าก็ต้องระมัดระวังตัวว่านี่คือสังคมที่เราเข้ามาอยู่อ่ะเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎและระเบียบของสังคมนี้
ครับ อืม ครับ
ที่เราเข้ามาอยู่
อืม
อันนี้ที่หนึ่งนะส่วนอันที่สองก็คือเฮ้ยเรารู้แล้วว่ามันคือคือโอเคมันมีบางบางช่วงที่มันอาจจะห้ามๆหน่อยแต่พอหลังๆเนี่ยก็คืออ้าวก็ถ้าเราไม่ผิดอ่ะ
ครับ อืม
ครูจะเอาอะไรมาลงโทษเรา
เออโอเค
อ่าเราก็แก้ไขตัวเองไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะเปลี่ยนได้
ครับ อืม ครับถ้าอย่างจริงอย่างใน part นี้มันมีเหมือนในเรื่องของกฎระเบียบอย่างเงี้ยอ่ะการลงโทษคือการที่เราทำผิดกฎส่วนหนึ่งแต่เขาว่ามันมีเรื่องของลำดับของกฎพวกนี้อยู่เหมือนกันมันจะมีเรื่องอะไรนะพรบก่อนมาแล้วก็มากฎกระทรวงประกาศประกาศเสร็จปุ๊บแล้วมากฎโรงเรียนคราวนี้บางโรงเรียนนะครับผมผมย้ำว่าเป็นบางโรงเรียนแล้วกันนะครับคือว่าเขามักจะมีกฎโรงเรียนแหละใช่แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมีความขัดแย้งกันอยู่
อืม ครับ อ่า อืม อืม
ขัดแย้งกับสิ่งที่อ่ากฎที่เหนือกว่า
อืม
แล้วหลายๆ ครั้งครูก็มักจะไม่ได้อัปเดตตาม
ครับ
อ่ะแล้วพอเกิดความไม่อัปเดตตามปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโอเคอ้าวเอ็งผิดนี่ปุ๊บเขาก็จะลงโทษตามนั้นซึ่งถ้าเรายังไม่มองถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อน
อืม ครับ
อาจารย์หลายๆท่านเหมือนกันยังมีความรู้สึกว่าแบบเอ้านี่ไงกฎมันมาอย่างนี้เขาจะมองในสิ่งที่เขาอยู่ภายใต้ก่อน
อืม ครับ
แล้วคราวนี้ต้องบอกตรงๆว่าหลายๆคนมักจะลืมไปว่ามีสิ่งที่อยู่เหนือกว่า
อืม
ณจุดนั้นไปอีก
อืม
แต่ว่าอาจารย์หลายๆท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านมีความไม่อัปเดตแล้วก็ด่วนลงโทษเด็กๆไปก่อนเหมือนกันประมาณนี้ผมมองว่าเขาไม่ได้ผิดหรอกในการที่แบบว่าเขาจะลงโทษเพราะว่ามันคือการที่เขาบอกว่าผิดกฎโรงเรียนแต่ว่ามันมันเกิดจากการที่คุณไม่ได้อัปเดตด้วยส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยไม่มีความชัดเจนทั้งสองฝ่ายเด็กเอกเด็กเองด้วยส่วนหนึ่งว่าแบบเอ้ยมันอย่างนู้นอย่างนี้อาจารย์อาจารย์เองก็แบบเอ้าคุณเดียวมันตึ๊บปั๊บมันจะมีความแบบอิลุงตุงนางอยู่ประมาณนึงเหมือนกันแต่ว่าหลายๆครั้งที่เคยเจอช่วงเรียนๆก็จะมีแบบอาจารย์ที่ด่วนสรุป
อ่า อือหือ ครับ อืมอืม อืม อืมอืม ครับ
มากๆเหมือนกันแล้วก็อันนี้แหละ <laughs> อาวุธอาวุธแล้วก็หวดไปก่อนเลยมันด่วนสรุปไปหน่อย
หวดไป อืมอืม
ในหลายๆครั้งนะแต่ว่าคือผลลัพธ์มันก็ก็แล้วแต่คนเหมือนกันอย่างบทความที่ที่ผมไปอ่านมาเหมือนเขาบอกว่าในช่วงวัยเด็กตีก็ควรจะมีการตีมีขอบเขต
อืม อืม
แล้วก็ขยับมาในช่วงวัยรุ่นช่วงวัยรุ่นนะครับคือนอกจากว่าตีให้เด็กจำแล้วก็ไม่ทำซ้ำอีกแล้ว
ครับ
คือพอเข้าช่วงวัยรุ่นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์
อืม
ความอายบางส่วนนะครับมันจะมีผลวิจัยว่าการตีเด็กต่อหน้าชั้นหรือว่าในชั้นเรียนกันเองมันค่อนข้างจะสร้างความอับอาย
อืม อื
และถ้าสมมุติว่าตีแล้วสร้างความอับอายแล้วเขาไม่ทำอีกนั่นนะเป็นข้อดีแต่ว่ามันจะต้องมีกลุ่มบางส่วนเหมือนกันที่สมมติว่าเฮลมากๆถ้าสมมุติว่าเขาโดนตีในหลายๆครั้งจนเขาเรียกว่าเลยคำว่าอายไปแล้ว
ม อืม ครับ อืม
ไม่เรียวจะใช้ผลอะไรไม่ได้กับเขาอีกแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันจะเกิดความไม่ได้ผลของอุปกรณ์เดิมประมาณนี้เหมือนกัน
อืมอืม อันนี้คือคุณมองมุมนี้ใช่ไหมคือของพี่ย้อนกลับมานิดนึงก่อนสำหรับพี่นะโอเคในส่วนของกฎต่างๆเข้าใจได้นะพี่ว่าคุณครูเนี่ยท่านก็รู้แหละว่าโอเคมันมีกฎนี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าการคือการตีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการ
ครับ ครับ อืม อืม
ทำร้ายไงว่ากันง่ายๆเนาะ
อ่ะ
พี่ว่าเรื่องนี้มันต้องดูเจตนา
อืม
สำหรับพี่นะมันต้องดูเจตนาเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพี่ว่าคุณครูเนี่ยท่านเจตนาดีนะ
ครับ อืม
เวลาที่จะลงโทษใครสักคนนึงเนี่ยมันต้องมีเหตุ
อ่ะ
ยกตัวอย่างเช่นไม่ส่งการบ้าน
ครับผม
โดนนะ
อ่าใช่อ่ะอะไรนี้ได้
แต่งกายผิดระเบียบโดนนะ
ครับผม
มาสายโดนนะ
อืม
หรือแม้กระทั่งทำอะไรที่มันเกินเกินไปอ่ะเกินความเป็นนักเรียนไปเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องโดน
อืม
นะเพราะสุดท้ายเนี่ยคือคือเด็กบางคนนะต้องยอมรับว่าเอามาพูดกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันเอาไม่อยู่
เออ
แล้วพูดด้วยเหตุและผลเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้กับบางคนเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่าลงดาบบ้าง
ครับ
มันต้องใช้ไม้แข็งบ้าง
เออ
มันต้องใช้ไม้เรียวบ้าง
ครับผม
ทีนี้คือมันก็จะเข้าแก๊ปที่ฟิลบอกนี่แหละว่าอ่ะบางคนถ้ามันใช้มากๆไปเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ผลแล้ว
ครับ
ซึ่งคือถ้าสำหรับพี่นะพี่มองเจตนาว่าอ่ะคุณคือคุณครูแกก็พยายามแก้ไขแล้วแหละคงเตือนด้วยเหตุผลก่อน
ครับ
อ่ะมีมีมีผิดปุ๊บมันก็ต้องลงโทษก่อนแต่ที่ถ้าลงโทษไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วอ่ะถ้ามันมันเกินไปถึงขนาดว่าไม่เรียวใช้ไม่ได้แล้ว
อืม ครับผม ครับ
พี่ว่าคุณครูเนี่ยท่านก็คงจะต้องส่งต่อไปยังอาจารย์หัวหน้าระดับคุณครูหรือฝ่ายปกครองต่อไปไง
ขอ ครับผม
มันก็มีขั้นตอนของมันอยู่แต่เพียงแต่ว่าอะไรที่มันอยู่ในขอบเขตของครูเนี่ย
อืม ครับ
พี่ก็มองว่ามันมันอยู่ที่เจตนาคุณครูนะ
อืม
ว่าคุณครูเจตนาดี
ครับ
ที่อยากจะต้องสอน
อืม
นะฮะแล้วก็คือทำให้รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันผิด
ครับ
สิ่งเนี้ยเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ตรงตามที่ตกลงกัน
เออ
อ่ะพี่มองแบบนี้
อ่ะอ่ะ part นี้
อืม
ในส่วนนี้โอเคใช่มีการ dealing กันแต่ว่าอ่าอันนี้เรื่องผมเองแล้วไม่ใช่เรื่องรุ่นน้องแล้ว
โอเค
ก่อนหน้านี้ช่วงมต้นเนี่ยแหละครับมันจะมีช่วง part ที่แบบว่าเรามีห้องเรียนประจำกันแต่จะต้องมีบางส่วนที่แบบไปเรียนตามห้องกลุ่มสาระต่างๆหรืออะไรบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อปกติแล้วถ้าทั่วไปบางโรงเรียนจะแบบว่าให้เก็บของไว้ใต้เก๊ะ
อืม ครับ
ของตัวเองได้มีโต๊ะประจำกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็จะมีบางโรงเรียนอย่างเช่นตอนนั้นกฎที่โรงเรียนผมก็เพิ่งอัปเดตว่าอ้าวไม่ให้เอามา
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็คือเหมือนเพิ่งอัปเดตแต่ยังไม่ได้แจ้งอย่างแพร่หลาย
ครับ
แล้วก็ในโฮมรูมอาจารย์ก็ไม่ได้บอกชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่ามีวิชาหนึ่งพอดีพอดีเลยคือเราต้องเรียนกับอาจารย์ที่ปรึกษาท่านนั้นพอดีแล้วก็ก็แบบว่าเนี่ยไม่ให้เอาหนังสือไว้ใต้เก๊ะแล้วนะ
อืม ครับ อ่า
คราวนี้ให้แต่ละคนวิ่งห้องสมุดอยู่ฟากหนึ่งตึกเรียนที่เป็นห้องประจำอยู่ฟากหนึ่งวิ่งกลับไปแล้วนับจำนวนหนังสือว่าในเก๊ะมีเท่าไหร่บ้าง
ฮะ อืม
แล้วก็กลับมามีกี่เล่ม
อ่า
โดนตีตามนั้นแล้วแบบเอาเหรอเราเราต้องโดนตีเหรอเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบเอาเหรอเขาไม่ให้เอาไว้ใต้เก๊ะแล้วด้วยเหรอ
อ่า
เราไม่อัปเดตมาก่อนแล้วแบบอ่ะอันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราไม่ได้รับทราบร่วมกัน
อ่าอ่า
แต่ไอ้เรื่องพวกนี้ที่ทำให้เกิดความแบบว่าความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันได้แต่ณวันนั้นผมก็โอเคยอมรับแหละผมมีอยู่ห้าเล่มผมก็โดนตีไปห้าทีเหมือนกันแต่แค่เอาเรามองย้อนกลับไปว่าเออถ้าวันนั้นเราคุยกันดีๆกันก่อนนะลองเปลี่ยนจากแบบว่าตีเป็นแบบวิ่งรอบสนามไหมอย่างเงี้ยเราจะเหนื่อย
อ่าฮะ อ่า ครับ เหนื่อยมันเหนื่อยวิ่งรถสนามเหนื่อยไม่เอาหรอกตีเถอะจบจบ
โอ้ผม สนุกดีพี่ผมวิ่งรอบสนามบาสสนามบอลก็ได้ก็สนุกดีอะ
อ่ะก็ถ้าสมมติว่าคือคุณชอบวิ่งอยู่แล้วไง
ครับ
ถ้าครูให้วิ่งเนี่ย
อ่ะ
คุณก็ไม่จำ จริงไหม
อ่า
อ่ะจริงไหม
อ่ะ
ถ้าครูให้วิ่งคุณก็ไม่จำ
ครับ
ตีซะเลย
เออ
จำเลยไปไง เห็นป่ะ
อ่ะ
แล้วรอบต่อไปเอากลับไหมหนังสืออะ
อ่ะกราบกราบครับกราบกราบ
อ่ะเห็นไหมล่ะ เอาคุณก็เปลี่ยนเห็นไหมล่ะ
อ่ะอันนี้เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นไม้เรียวสร้างคุณนะครับ
อันน่ะ
<laughs> เอาสิเอาสิเออเอาสิ
<laughs> เอ อ เออ
เอออ่ะมีเรื่องไหนอีก
มัน มันจริงๆ part ประมาณนี้ก็จะคือเหมือนถ้าเรายืนด้วยบรรทัดฐานของครูดีในดวงใจอะผมว่าอาจารย์หลายท่านก็จะมีเหตุมีผลในการใช้ไม้เรียวเสมอแหละ
อ่า ครับ
แต่ว่าก็ส่วนใหญ่นะผมที่ที่ผมยกขึ้นมา defense มันก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งเป็น
อืม
worst case ที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ครับซึ่งเอาอย่างนี้นะคือจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีสำหรับผมนะผมว่าพอเราคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งในมุมที่เป็นมุมดีด้วยและมุมที่เป็นไม่ดีด้วยผมว่าทุกยุคเลยนะ
ครับ อืม ใช่
จริงๆยุคผมเนี่ยยุคอ่าเก้าสิบเองแปดสิบก็ตามหรือว่าสองพันต้นๆเลยก็แล้วแต่เนี่ยนะก็จะมีทั้งคุณครูที่ใช้ไม้เรียวแบบมีเหตุผล
ครับ อืม อืม
กับแบบไม่มีเหตุผล
อ่ะใช่ใช่
อ่ะกับแบบเกินเลยไปเนี่ยมีทุกยุคนั่นแหละ
ครับผม ใช่ใช่
ยุคผมก็มี
ครับผม
มีแบบอะไรวะโดนตีแบบงงๆก็มีเหมือนกันสำหรับผมนะผมว่าคือสุดท้ายอะชีวิตเราต้องโดนทั้งสองอย่างอย่างคุณเนี่ยคุณเป็น
อืม เออ อืม
GenZ เนี่ยคุณก็ต้องโดนคุณครูตีทั้งสองอย่าง
อืม
เหมือนกันทั้งสองแบบอะ
อ่ะใช่
คือโดนแบบที่คุณเข้าใจว่าสมควรโดน
ครับผม
กับอีกแบบหนึ่งคือ
ที่งง
คือแบบที่งงมันต้องโดน
<laughs> ครับผม
มันต้องโดนทั้งสองแบบเลยทำไมต้องโดนทั้งสองแบบเพราะว่าเราอ่ะจะเอาตัวรอดได้คือถ้าในมุมของครูที่มีเหตุผลเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันตามระเบียบ
อืม อืม อ่ะใช่ใช่
ทำตามที่ตกลงไว้
ครับผม
มันถึงจะไม่โดน
อ่ะถูกต้อง
ถูกไหมแต่อีกมุมนึงกับครูที่อาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลหน่อย
ครับผมอืม
สมมตินะ เราก็จะต้องเอาตัวรอดให้ได้
หลีกเลี่ยง
อายกตัวอย่างเช่นเลี่ยงอ่ะอย่างของพี่นะ
ครับผม
โรงเรียนพี่เนี่ยจำรถครูได้เลยอ่ะครูครูจะขี่รถดรีม
อ่า Honda Dream มา
เสียงมันจะบึบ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 
ครับผม
ถ้าเสียงดีมาตรงไหนนะเราจะหลบเราจะเอาตัวรอดได้
อ่า ครับผม
อ่าซึ่งซึ่งมันก็แบบติดตัวเรื่องของการฟังการสังเกตการอะไรพวกนี้
อืม
ติดตัวมานะหรือหรือแม้กระทั่งคือคือถ้าเจอบางอันที่แบบว่าเฮ้ยพอครูมาแล้วหรือแม้กระทั่งอาการก้อนผมอะไรพวกนี้มันก็จะมีวิธีการหลบหลีกในสไตล์ของเรา
ครับผม อืม ครับ
ที่อาจจะแบบว่าจำมาจากเพื่อนบ้างหรือเราทำเองบ้าง
อืม ครับผม
มันก็คือได้เอาตัวรอดแบบหนึ่งและแบบสองไง
อืม
มันเลยทำให้เราเก่งขึ้น
ครับ
นี่แหละไม้เรียวมันเลยสร้างคนได้
อืม
สำหรับพี่มองอย่างนี้นะ
ครับผม
อ่าของฟิวมองว่าไง
อ่าถึงถึงแม้ว่าสุดท้ายทั้งหมดที่แบบว่า defense defense มา ผมว่ามองว่าหลาย ๆ อย่างมันก็ case by case ไปแหละ แต่ว่าก็ยอมรับว่าในส่วนที่เราถูกทำโทษโดยการที่เรารู้ตัวว่าต้นเหตุของมันคืออะไร
อืม
ยังไงมันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
เราเข้าใจเราได้
อันนี้คุณรับได้ใช่ไหม
จริง ๆ มันรับได้อยู่แล้ว
โอเค
แค่ว่าอ่ามันมันในส่วนที่งงๆ เราก็ยังสงสัยอยู่ว่าครูก็ทำทำไมเหมือนกันเออซึ่งบางท่านที่มีโอกาสได้มาคุยกันหลังจากนั้นก็ก็โอเคเข้าใจได้ตอนนั้นเขาโดยตำแหน่งหน้าที่หรืออะไรก็ตาม
อืมอืม อืมอืม ครับ
นะพานั้นกับกับครูบางคน หรือบางท่านอาจจะแบบเกษียณไปแล้วตอนที่ผมแบบไม่ได้คุยด้วย อันนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอันเรื่องราวที่พันผ่านไปแล้วกัน
อืมอืม
เราก็แค่หวังว่าหลังจากนี้การเรียนการสอนมันก็จะมีอะไรที่มันพัฒนาไปมากขึ้นนะชีวิตในโรงเรียนมันไม่ได้มาหยุดแค่เรื่องว่าโดนครูตีหรือไม่ตีหรอกมันก็มีเรื่องอะไรกิจกรรมอะไรให้ทำมากมายเราก็โฟกัสได้หลาย
อืม
ๆ ส่วนเหมือนกันอยู่ดี
ครับผมพูดเลยแทนครูอย่างหนึ่งได้ไหมคือเรื่องนี้อันนี้ผมไม่ใช่พูดให้คุณนะ
ครับ
ผมพูดผมพูดกับคุณด้วยนะ
เออ
ผมพูดกับคุณด้วยนะ คุณคุณทั้งหลายเนี่ย
ครับผม
คืองี้ในในมุมมองที่อย่างผมเองเนี่ยผมก็อ่าใกล้ชิดครูเพราะว่าเป็นเด็กกิจกรรม
ครับ
แล้วก็คือในในตอนที่เราเรียนเนี่ยก็โดนทุกรูปแบบเหมือนกันทั้งที่มีเหตุผลและไม่มีเหตุผลเลยแต่พอจบมาเนี่ยเราก็ได้ไปสัมผัสคุณครูไปแม้กระทั่งไปคุยกับคุณครูที่เขาเคยตีเราแบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันน่ะ
ครับ
สุดท้ายนะอันนี้ขอพูดแทนครูเลยนะ
ครับผม
เขาไม่ได้อยากตีเว้ย
อืม
แต่ด้วยความที่ความรักที่เขามีต่อพวกพวกเด็กๆอ่ะพวกลูกๆทุกคนของเขาอ่ะ
ครับ อืม
เขาก็อยากจะเคี่ยวเข็นในมุมที่เขาพอจะทำได้
ครับ
ให้เต็มที่ที่สุดเด็กบางคนน่ะมันคุยด้วยปากเนี่ยมันรู้เรื่องเว้ยแต่เด็กบางคนน่ะมันไม่สามารถคุยด้วยปากรู้เรื่องแล้วด้วยความที่ครูหนึ่งคนน่ะเขาไม่ได้ดูแค่หนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ไง
อืมใช่
เขามีลูกๆอีกเป็นร้อยอ่ะบางโรงเรียนนี่หลายร้อยคนน่ะที่เขาต้องดูอ่ะโดยเฉพาะคุณครูที่เขามีตำแหน่งใหญ่ๆหัวหน้าระดับอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องดูลูกๆทั้งหมดอ่ะเพราะฉะนั้นคือเขาไม่ได้อยากตีเว้ย
ครับ ครับผม ครับ
แต่เขาเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะทำคือเขาอยากจะให้พวกเองเนี่ยเป็นเด็กที่ดีที่สุดหลังจากที่จบไปเนี่ยสามารถเข้าไปสู่สังคมได้เอาตัวรอดได้เก่งที่สุดมีหน้าที่การงานที่มันดีๆตามที่เขาตั้งใจไว้ตามที่เขาเคี่ยวเข็นมาเพราะฉะนั้นคือหลายๆครั้งนะที่พี่ไปคุยกับคุณครูเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเขาเคยตีใครมาแล้วยิ่งรู้สึกผิดนะเขาจะยิ่งโคตรเสียใจเลยเว้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสนะคือตอนนี้หลายๆคนนะโดยเฉพาะคุณคุณทั้งหลายเนี่ยเป็นวัยรุ่นเก้าสิบบางคนอ่ะเป็นวัยรุ่นสองพันก็ดีหรือ
เออ ครับ
GenZ ก็ก็ดีเนี่ย
ครับผม
จบมาแล้วอ่ะไปหาคุณครูด้วย
อืม
แล้วผมผมบอกเลยนะว่าบรรยากาศที่สมมุติว่าเคยโดนครูตีมาครูคนนี้ตีมาอะไรเงี้ยคุณเชื่อผมดิเวลาคุณกลับไปเนี่ยเวลาได้เจอคุณครูนะบรรยากาศที่แบบอ่ะไอบรรยากาศที่โดนตีเนี่ยมันแวบเข้ามาแหละ
อืม อืม ครับ
แต่มันจะเป็นเรื่องสนุกขำๆแล้วผมบอกเลยนะคุณจะรู้สึกขอบคุณคุณครูคนนี้มากที่เคยตีคุณมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อ่า อืม ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะผมเป็นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็คือได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนหรือแม้กระทั่งแฟนๆรายการที่เคยมาคุยคุยกันในรายการรายการอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาก็บอกมาเหมือนกันว่าขอบคุณครูมากเลยที่เมื่อก่อนเนี่ยเคี่ยวเข็นผมที่ตีผมทุกวันเลยอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับครูมันจะรู้สึกแบบนี้ได้
ครับจริงๆก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าก็มีโอกาสได้เจอกับครูที่ปรึกษาที่แบบดูแลมาตั้งแต่ช่วงมปลายอะไรเงี้ย
อืม
คือก็มีบ้างแหละที่เราโดนเขาตีบ้างมันจะมีช่วงที่แบบผมเกเรแบบติดรอซึ่งเอาเราเข้าใจเราผิดด้วย
อืม
ซึ่งถูกแล้วครูก็ทำกับเราอย่างนี้ถูกแล้วเพราะเขาลงโทษเราที่เราเกเรนี่อย่างนี้เราเข้าใจถึงวันที่แบบเรียนจบไปแล้วแบบบ้านครูเขาอยู่ใกล้ๆกับตอนนั้นพ่อผมก็ทำธุรกิจอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเราเลยได้แบบเดินไปแวะเวียนหาก็คุยกันเป็นเรื่องสำคัญปกติไม่ได้โฟกัสเรื่องอะไรที่เขาเคยตีมาเลย
ครับ อืม
เพราะสุดท้ายคือก็นี่คือคนที่อบรมเราคอยดูแลเราเพราะนอกจากจะสอนวิชาแบบที่เขา มีหน้าที่สอนแล้วด้วยเขาก็ยังเป็นที่ปรึกษาเราอย่างเงี้ยมันก็เนี่ย part นั้นเราก็จะมองใน part ที่แบบว่าเนี่ยเคยผ่านกันมาอย่างเงี้ยแบบป๋าครับแล้วคนนี้เราเคยคุยเล่นกันด้วยนะ
อืม อืม
ก็จะไปโฟกัสจุดนั้นมากกว่าอยู่ดี
น้ำตาซึมนะคุณน่ะ
ใช่ครับ
น้ำตาซึมนะ เออ
คิดถึงคิดถึงครูบาอาจารย์เหมือนกัน
อ่าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นชวนเลยนะ
ใช่ ครับผม อืม
พี่ๆเพื่อนๆนะที่ชมคลิปนี้อยู่เนี่ยนะครับมีโอกาสเนี่ยกลับไปเจอคุณครูเนาะแล้วก็ผมว่าเจอคุณครูเนี่ยไปทักทายแกนะไปพูดคุยกับแกนะครับคือผมว่ามันมีความสุขมากในการที่แค่ได้เจออะบรรยากาศเก่าๆมันจะกลับมา
ครับ อืม ใช่ ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่
แล้วคุณจะมีความสุขขึ้นและอย่าลืมเติมความสุขให้กับครูด้วย
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นไปนะ
อ่าใช่ใช่
ไม่เรียวสร้างคนไหม
ถ้าถูกใช้อย่างถูกเหตุผลผมว่ามันช่วยแต่ว่าก็คาดหวังว่ามันควรจะลดลงในส่วนของฝั่งที่ไม่มีเหตุผล
อืม โอเค
ค่อยๆลดลงมาหน่อยแค่นั้นเองครับจริงๆผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่งแหละกันในส่วนของฝั่งที่มีเหตุมีผล
โอเค อืมอืม สำหรับส่วนผมนะผมเข้าข้างครูเต็มที่อยู่แล้วแต่สำหรับคลิปนี้ขอไม่ได้สรุปใดๆเพียงแต่ว่าก็อธิบายในมุมที่เราเจอมาเราผ่านมาประมาณนี้
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเค
ครับผม
ถือว่าสรุปวันนี้นะ
อืม
จบนะ
ครับผม
เราคุยกันแบบว่ากลางๆ
ใช่
เออผมว่าคุยกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ครั้งหน้านะครับพวกคุณที่ชมคลิปอยู่เนี่ยอยากให้เราหยิบเรื่องไหนเนี่ยมาถกกัน
อืม ครับผม
ในมุมของ GenY
เออ
และ GenZ
GenZ
ถกกันแบบนี้หรือใครอยากจะเข้ามาถกกับเราในรายการตรงนี้
ครับผม อืม
ชวนนะฮะ
คอมเมนต์ได้ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ขอบคุณฟิลด้วย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ